สวัสดีครับ ผมเอก Chief of Workplace Strategy and Experience บริษัท Peoplespace Consulting ประเทศไทย ผมเชื่อว่าหลายองค์กรตอนนี้กำลังจะกลับเข้ามาสู่สถานการณ์ปกติ ให้พนักงานกลับเข้ามาทำงานที่ออฟฟิศ และผมเชื่อว่าหลายท่านรู้จักคำว่า Social Distancing เป็นอย่างดี แต่รู้หรือไม่ว่า Social Distancing ในบริบทของ Workplace มันเป็นยังไง Workplace Balance for Social Distance เป็นยังไง วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ผมเชื่อว่ามีความสำคัญเยอะเลยครับ มีความสำคัญมาก หน่วยงานป้องกันโรคติดต่อของสหรัฐหรือ ซี ดี ซี ออกมาเปิดเผยว่ามีเคสหนึ่งครับที่เกาหลีใต้ พนักงานส่วนใหญ่ติดโควิดกันเนื่องจากไม่ได้รักษาระยะห่างทางสังคมที่เพียงพอนะครับ ดูจากในผังที่นั่งของพนักงานมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นสีน้ำเงิน คือลายที่ติด จะเห็นได้ว่าหากเรารักษาระยะห่างหรือ take social distancing ที่มีความพอดี นั่นแหละจะทำให้มีความเสี่ยงน้อยลง องค์กรเตรียมตัวแล้วหรือยังครับ ที่จะให้พนักงานกลับเข้ามาทำงานในระยะห่างที่เหมาะสม โอ้เป็นเรื่องที่คนถามผมมาเยอะมาก ในฐานะที่ผมทำด้าน Workplace Strategy มากว่า ยี่สิบ ปี ทำเรื่องของ Space Management บางครั้งเราอาจต้องย้อนกลับไปดูครับว่าต้นเหตุมันคือเท่าไหร่ องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าระยะการจะการไอหรือจามออกมาเนี่ยครับ มันอยู่ที่ประมาณ สาม ฟุตที่มันจะมี droplet ก็คือพวกฝอยละอองขนาดใหญ่นะครับ เสมหะ มันอยู่ที่ประมาณ สาม ฟุตหรือจริงๆคือ เก้าสิบ เซน ไอ้ที่ไอแบบพ่นออกไปที่เหลือเนี่ยเมตรแปดสิบเซนหรือ หก ฟุตเนี่ยจะเป็นพวกฝอยละออง ประเด็นโควิดเนี่ยครับ มันคือระยะ สาม ฟุตหรือ เก้าสิบ เซนนั่นแหละ เป็นตัวหลักๆนะครับ มันติดด้วยจากไอตัวตัวไอเสมหะของเราเนี่ยครับ หรือน้ำลายที่มันออกไป ไกลที่สุดก็คือเมตรแปดสิบ คำถามคือตกลงแล้วเราควรจะใช้เท่าไหร่ดี ในอังกฤษ ไอร์แลนด์ ดูไบ อิตาลี ใช้ สอง เมตรครับ อเมริกาก็คือเมตรแปดสิบหรือ หก ฟุต เยอรมัน ฝรั่งเศส โปแลนด์ และเบลเยียม ใช้อยู่เมตรห้าสิบนะครับ จากรูปแบบเดียวกันเนี่ยนะครับ ความเข้าใจที่เหมือนกันนะครับ พอยคือไอยังไงไม่ให้ไกลนะครับ อย่างไรก็ตาม เรื่องของเรื่องคือที่เขาทำมาไม่ได้มี protection อะไรเลย เพราะฉะนั้นมันสามารถไปไกลได้ถึงเมตรแปดสิบนะครับ กับระยะห่างที่เราสัมผัสนะครับ เราเราจามเราไอเราใช้มือปิดเสร็จแล้ว เราไปสัมผัสโต๊ะไหม เราสัมผัสคนข้างๆถึงไหมครับ เพราะฉะนั้นที่มีคนบอกว่ามันต้องสองเมตรโดยรอบ เป็นคำถามใหญ่ๆครับที่มีคนถามผมบ้าง ต้องใช้ขนาดสองเมตรโดยรอบจริงๆเหรอ เพราะนั่นเท่ากับว่าเวลาที่เราอยู่ในออฟฟิศเราต้องนั่งห่างจากอีกคนนึงเนี่ยสี่เมตรเลยนะครับ นั่นเท่ากับว่าสองเมตรใช่ไหมครับ บวกกับคนนั้นอีกสองเมตร สี่เมตร ไกลไปไหม แล้วมัน efficiency ไหม ในฐานะที่ออฟฟิศดูเรื่องของ optimization เรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่มีประสิทธิภาพ จริงๆเราในแง่ของ Peoplespace เราก็บริหารจัดการด้านนี้มานานนะครับ เราศึกษาเราทดลอง ผมเชื่อครับ ระยะทางด้านหน้าเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เมตรแปดสิบหรือหกฟุต เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ไม่ว่าจะไอจะจามมีการป้องกันยังไงก็แล้วแต่เมตรแปดสิบเป็นตัวเลขที่ดี แต่ขณะเดียวกันเวลาที่เราไอจามมันไม่ได้ออกหูหรือออกด้านหลังถูกไหมครับ มันเป็นระยะห่างที่ด้านข้าง มันจะต้องมี เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วสามฟุตด้านข้างนะครับ ออกไปเก้าสิบเซนแล้วเก้าสิบเซนจึงมีความสำคัญ ไม่ต้องสองเมตรทั้งด้านข้างนะครับ และแน่นอนครับไม่ต้องสองเมตรทางด้านหลัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันไม่ใช่เป็นตัววงกลม ที่จะวนเข้าไปสองเมตรทั้งหมดหรือเมตรแปดสิบทั้งหมดหรือเมตรห้าสิบโดยรอบ แต่มันคือวงรีหรือวงไข่เนี่ยแหละครับ ที่ด้านหน้ามีเมตรแปดสิบด้านข้างเก้าสิบและด้านหลังอาจจะเป็นแค่สี่สิบห้าหรือฟุตครึ่งแค่นั้น ตัวนี้แหละครับ เมื่อเราจัดวางในพื้นที่ หากคุณมีโต๊ะที่เล็กกว่าเมตรสี่สิบผมเชื่อว่าอันนั้นต้องสลับครับ ถ้าคุณโต๊ะเมตรสี่สิบคุณต้องสลับโต๊ะเว้นโต๊ะ แล้วก็สลับด้านข้าง แต่ถ้าคุณมีโต๊ะขนาดเมตรหกสิบคูณแปดสิบคุณอาจจะใช้ได้ทุกตัว เพียงแต่ว่าคุณต้องไม่นั่ง center อาจจะนั่งสลับเยื้องๆกันนิดหนึ่งเพื่อสร้างระยะห่าง แน่นอนครับ ถ้าคุณมีโต๊ะเมตรแปดสิบคูณแปดสิบเซน คุณใช้มันได้ทุกโต๊ะ คุณไม่ต้องไปสลับมัน เพราะนั่นคือระยะที่ปลอดภัย และเป็นระยะที่ optimize หรือมีประสิทธิภาพที่สุดในพื้นที่สำนักงาน ไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากครับ เข้าใจตัวบทของพื้นที่ก่อน ผมเชื่อว่าในช่วงของโควิด การออกแบบไม่ได้เน้นแต่ความสวยงามอย่างเดียว แต่หลักๆ คือเน้นด้านความปลอดภัย ด้านสุขอนามัย การออกแบบ เน้นในแง่ของการใช้งานพื้นที่นะครับ เป็นเรื่องของป้ายสัญลักษณ์ต่างๆ ที่พื้น ไม่จำเป็นที่จะแค่เอาสติกเกอร์มาแปะ เราสามารถออกแบบให้มันสวยได้ ในขณะเดียวกันจุดล้างมือ อุปกรณ์ต่างๆ แต่ละจุดสามารถออกแบบดีไซน์ให้มันมีความน่าสนใจได้ ที่สำคัญครับ มันไม่ใช่อยู่ที่ตัวกายภาพอย่างเดียว ออกแบบเรื่องของอุปกรณ์ทำความสะอาดส่วนบุคคล หรือ Reboarding Pack อันนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะการออกแบบเหล่านี้จะช่วยให้องค์กรประหยัดได้มากขึ้น พนักงานสามารถดูแลตัวเองได้มากขึ้น รวมไปถึงการปรับเปลี่ยนในแง่ของพื้นที่อาจจะไม่จำเป็นต้องทำให้ใหญ่โต ห้องประชุมอาจจะไม่ต้องเปลี่ยนระบบแอร์ แต่แค่มีเรื่องของเครื่องฟอกอากาศที่สามารถฆ่าไวรัสได้ สิ่งเหล่านี้แหละครับที่จะทำให้องค์กรใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถใช้ต่อได้หลังจากโควิดจบครับ